สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ Grid Tie อินเวอร์เตอร์ Suer รุ่น หนึ่งพันสองร้อย วี เอ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดลพบุรี อ่า เป็นลูกค้าเก่าเคยส่ง Grid Tie Suer รุ่น หนึ่งพัน วี เอ ตัวสีแดงมาซ่อมนะครับ ส่งมาซ่อมด้วยอาการ Error ไม่ run ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน มีอาการ Error ไม่ run อ่า ตัวสีขาว หนึ่งพันสองร้อย วี เอ ก็อาการนี้ อ่า เดี๋ยวดูฟิวส์ก่อน อ่า ฟิวส์ไม่ขาดเนาะ เอ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้เช็คนะว่ามันมีอาการ Error ไม่ run หรือเปล่า แต่ลูกค้าก็แจ้งว่าอาการ Error ไม่ run เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กไฟ เอ ซี เอ๊ะ แต่เครื่องมันไม่ช็อตนะ อ่า เดี๋ยวลอง test เบื้องต้นดูก่อนแล้วกันตัวเครื่องเปิดติด พอเสียบไฟ เอ ซี เข้าไป อ่า ไฟ stop สีแดงดับนะ เออ เดี๋ยวลองดูใหม่ ผมว่าหลอดไฟสีเขียวมันน่าจะขาดมากกว่า แต่มันพอเสียบ พอเสียบปลั๊กเข้าไปมันรันนะเนี่ย แต่ว่าไม่มีการผลิตไฟออกมา เหมือนกับว่ามันอยู่ในหมวดกันย้อนนะ เครื่องน่าจะรันนะ พอไฟไฟ stop มันดับนะครับ ไฟ error แต่เครื่องไม่มีการผลิตไฟ น่าจะอยู่ในหมวดกันย้อน เดี๋ยวผมไปเอาไอ้ตัวหน้าจอมา reset กันย้อนก่อนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันมีกันย้อนเนาะ ถ้าเราไปตั้งกันย้อนไว้แล้ว แล้ว แล้วไม่ได้เสียบตัว ไอ้ตัว ซี ที เนี่ย ตัวเซ็นเซอร์ ตัวจับการกินไฟของโหลดเนี่ย มันก็จะไม่มีการผลิตไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวไปเอาตัวจอลูกค้าก็เอาเขาส่งจอมาด้วยแหละ แต่อยู่ในกล่อง นำตัวจอมาเสียบแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเปิดดูใหม่ อ่านี่นะครับ เปิดเครื่องติดปกตินะ ตัวเครื่องเห็นแรงดันไฟ เอ ซี ปกตินะครับ แต่ว่าไม่มีวัตต์ออก มันอาจจะอยู่ในหมวดกันย้อน ทีนี้ การรีเซ็ต การย้อนนะครับ กดปุ่ม ซี ที ตรงนี้นะ มันจะมี รูให้เราหา อะไรก็ได้นะฮะ เล็กๆเสียแหย่เข้าไป แล้วก็กดแช่เอาไว้ตรง ซี ที เนี่ยนะครับ มันจะทำการรีเซ็ต อ่า ก็เดี๋ยวผมจะกดแช่เอาไว้เนาะ อ่า อันนี้ทำการรีเซ็ตแล้ว อ่า เห็นไหมครับ เครื่องทำงานแล้ว นี่นะฮะ มีการผลิตไฟออกมาแล้ว หน้าจอโชว์อยู่ที่ประมาณร้อยวัตต์นะครับ ผมตั้งกระแสไว้สามแอมป์นะ ก็จะผลิตไฟได้อยู่ประมาณนี้ ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้มีการผลิตไฟออกมานะ มีอะไรดังแก๊กๆอยู่ข้างใน อ๋อ ดังตัวพัดลม ส่วนไฟรันสีเขียวไม่ติดผมไม่มั่นใจว่าสายมันขาดหรือว่า ไอตัวหลอดไฟมันขาดเนาะเดี๋ยวผมลองแกะดูนะเดี๋ยวลองแกะดูด้านในด้วย ตรวจเช็คหลอดไฟตัวเครื่องไม่มีปัญหานะลูกค้า อาจจะเข้าใจผิด ว่ามันไม่รันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะเพราะว่ามันอยู่ในโหมดกันย้อนทีนี้ถ้าเรา เปิดเครื่องรันโดยที่ไม่เสียบตัว ซี ที ไม่เอาตัว ซี ที ไปคล้อง กับโหลด มันก็จะ ไม่มีการเหมือนกับว่าโหลดไม่มีการกินไฟเนี่ย เครื่องมันก็จะไม่ผลิตไฟออกมานะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ย มันถ้าอยู่ในโหมดกันย้อนต้องเอา ซี ที ไปเสียบกับตัว ไอเอา ซี ที ไปคล้องกับตัวโหลดด้วยเพื่อให้เครื่องรับรู้ว่าโหลดกินไฟกี่วัตต์นะครับ เมื่อเมื่อตัว grid tie รู้ว่าโหลดกินสมมติว่าโหลดกินร้อยวัตต์ มันก็จะผลิตไฟออกมาร้อยวัตต์เพื่อมาชดเชยที่ที่โหลดกินนะครับ ประมาณนี้นะถ้าไม่มีการเสียบ ซี ที หรือว่าไม่มีการเอา ซี ที ไปคล้องกับโหลดมันก็จะไม่มีการผลิตไฟนะครับ ตัวเครื่องทำงานได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆเนาะ เดี๋ยวแกะเช็คดูภายในดูหลอดไฟหน่อยนึงว่ามันขาดหรือเปล่าไฟรันเนาะ อ่าตอนนี้หลอดไฟสีเขียวติดแล้วนะครับ ไฟสถานะ อ่าตัวสายช็อกเก็ตมันน่าจะหลวมเนาะผมดึงช็อกเก็ตออกมาเสียบใหม่ก็ ไฟสีเขียวก็ติดปกตินะครับ อ่านี่นะฮะ Grid Tie ตัวนี้ ดูจากสภาพบอร์ดนะ เคยผ่านการซ่อมมา ตัวชุดไฟเลี้ยง ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม ศูนย์ห้า กับ เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง มีรอยบัดกรี แล้วก็ ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ MOSFET น่าจะโดนเปลี่ยนมาแล้วทุกตัวเลยหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเนาะว่าถูกเปลี่ยนมาทุกตัวหรือเปล่า แต่มีรอยบัดกรี แล้วก็ตัวเครื่องนะครับอยู่ โดนความชื้น หรือเปล่า เพราะว่า มีคราบสนิมแล้วก็ตัวบอร์ดเนี่ยมันเป็น คราบออกไซด์จน ไอตัวเคลือบปริ้นมันร่อนเห็นทองแดงเลยอันนี้ผมเอาไปเป่าฝุ่นมาแล้วนะ ตอนแรกฝุ่นเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าไอ้พวกนี้มันมันเป่ามันเป็นฝุ่นเกาะแน่นเป่าไม่ออก อ่าแต่ตัวเครื่องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะสามารถทำงานได้ปกติ ครับ ก็เดี๋ยวทดลองรัน ที่กำลังวัตต์สูงๆนะ สิบแปดแอมป์ นะครับ ลูกค้าส่งมาแล้วก็ ถือโอกาสตรวจเช็ค ให้ลูกค้าไปเลยนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เสียเนาะ อ่ะ มีกระแส สิบแปด แอมป์ ก็น่าจะต้องรันได้อยู่ที่ประมาณ หกร้อย วัตต์ อันนี้รันแล้วไฟเขียวติดแล้วนะ หกร้อยสี่ วัตต์ อ่ามันรันแล้วตัดเนาะ เพราะว่า อ่ามันพัดลมอะ ตัวพัดลมกิน กระแสค่อนข้างเยอะนะครับ พอรันไปถึงจุด สูงสุด อ่าตัว power supply ถูกดึงกระแสจากพัดลมไฟตกก็เลยตัดลงมา เห็นไหมฮะ แต่ว่าถ้าใช้กับแผงโซลาร์เซลล์จะไม่ตัดนะครับ อันนี้ตัว power supply เนี่ยมันมัน มีการถูก limit กระแสเอาไว้นะครับ พอดึงกระแสถึง สิบแปด แอมป์แรงดัน ดี ซี จะตกเห็นไหมฮะ อ่า ตอนนี้เครื่อง อ่า เครื่องสามารถคงสถานะได้แล้วไม่ตัดแล้ว อ่า อยู่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าวัตต์ แต่พัดลมมันดังมากนะรุ่นนี้ โอเค เสียงพัดลมดัง ดังมากเลย ถ้าใครนำไปติดตั้งในบ้านนี่ โอ้โห มันดังลั่นเลยนะพัดลม แต่ว่าอันนี้เขาออกแบบมานะ ว่าพัดลมต้องแรงประมาณนี้นะครับ ก็ อ่า บางท่านรำคาญเนาะ ไปเปลี่ยนพัดลมใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่ดีนะครับ ของ ของเดิมของเขาเนี่ยดีแล้ว ระบายความร้อนได้ทันเนาะ ถ้าเราไปเปลี่ยนพัดลมใหม่เป็นพัดลมรอบเบาอันนี้อาจจะระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ อ่ะโอเค ก็ตัวนี้ ลูกค้าส่งมาด้วยอาการไม่รันเนาะลูกค้าอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าไฟรันสีเขียวมันไม่ติดด้วยนะในตอนแรกนะ แล้วก็มันไม่มีการผลิตไฟเพราะว่า อ่าตัวเซ็นเซอร์อ่ามันมันอยู่ในโหมดกันย้อนนะ ก็ทำการรีเซ็ตเซนเซอร์รีเซ็ต ซี ที นะครับ ก็สามารถทำงานได้ปกตินะสำหรับเครื่องนี้ครับ ก็คลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ